ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีถนอมอาหารเนาะ วิธีถนอมบักกอกไว้กินโดนเนาะครับเนาะ หนึ่ง เราก็นำบักกอกที่สุกแล้วนี่มาล้างน้ำให้สะอาดเนาะครับ ล้างสะอาด ล้างสะอาดแล้วเราก็ใส่ในถุงเนาะครับ ถุงพลาสติกหรือว่าถุงซิปล็อกก็ได้ แล้วก็ไปเข้าช่องฟรีซไว้ เข้าช่องฟรีซไว้ ยามเราสิเอามากินเราก็จั่งเอามาละละลายน้ำแข็งเนาะ นี่สามารถเก็บรักษาได้โดนนะครับ บักกอกที่สุกแล้วนี่เนาะ คงความสดไปได้คือเก่านะครับ ผมก็เก็บไว้จั่งซี้นะครับ เก็บไว้กินได้เป็นปีพู้นเนาะครับ คือการเก็บรักษาวัตถุดิบที่หายากเนาะ ปีละเทื่อก็ต้องเก็บแบบนี้ล่ะครับ ไว้แต่กินโดนโดนเนาะ เลือกหน่วยที่มันสุกเนาะครับ หน่วยที่บ่แตกบ่หยังมันก็สิ รสชาติก็สิยังคือเก่าเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ